ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการจะเป็นการทำรายงานนำส่งส่งเงินสมทบประกันสังคมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Search เมนูตรงนี้นะคะ แล้วพิมพ์ P S ศูนย์ P S O C P สองนะคะ C P สอง อันนี้จะเป็นรายละเอียดการนำส่งเงินสมทบสปสนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ช่วงเดือนนะคะ เป็นศูนย์สองสองห้าห้าแปดนะคะ แล้ววันที่ระบุวันที่นำส่งจะเป็นวันที่สิบห้า ศูนย์สามสองห้าห้าแปดนะคะ เราคลิกโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูรายงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายงาน ที่เราจะรายละเอียดการนำส่งเงินสมทบนะคะทั้งสามคนก็จะดูหน้า สองนะคะ อันนี้จะเป็นรายละเอียดอยู่ที่หน้าสองนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ก็ เอฟ สิบ ออกได้เลยนะคะ งั้นก็ cancel นะคะ ก็ เรียบร้อยค่ะ